สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
Mayo College โรงเรียนประจำสุดหรูระดับสูงในเมืองอัชเมร์รัฐราชสถานประเทศอินเดีย โดยโรงเรียนแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 1875 ในสมัยอาณานิคมอังกฤษ โดยมีจุดประสงค์แรกเริ่ม คือการสอนหนังสือให้กับลูกชายของราชวงศ์และชนชั้นสูงในอินเดีย ปัจจุบันโรงเรียนแห่งนี้ยังคงรักษามนต์เสน่ห์แบบราชสำนักไว้อย่างครบถ้วน โดยมีนักเรียนประมาณ 850 คน ประกอบไปด้วยทายาทราชวงศ์และลูกหลานครอบครัวผู้มีอิทธิพลในหลายภาคส่วน ทั้งรัฐมนตรี นักธุรกิจ นักการทูต และนายทหารชั้นสูง โดย Mayo College เน้นความเป็นอยู่ที่ดี และให้ความมั่นใจในตัวเองของนักเรียนมากขึ้น ซึ่งนอกจากนักเรียนจะได้เรียนวิชาภาษาอังกฤษ ครอบคลุมวิทยาศาสตร์ วรรณคดี ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ศิลปะ และดนตรีแล้ว ในโรงเรียนยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกระดับพิเศษ ได้แก่การเล่นโปโล กอล์ฟ9หลุม การว่ายน้ำในสระว่ายน้ำขนาดเท่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก การยิงปืน การเล่นเทนนิส และมีคอกม้าจำนวน 60 ตัว ส่งผลให้ชีวิตของนักเรียนเหมือนอยู่ในโลกของราชวงศ์จริงๆ สำหรับค่าเล่าเรียนจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาทต่อปี ทำให้โรงเรียนแห่งนี้กลายเป็นจุดหมายของครอบครัว ที่อยากให้ลูกได้มีโอกาส และมีอิทธิพลในอนาคตด้วยความรู้ในทุกแขนง เนื่องจากอดีตนักเรียนที่ได้จบการศึกษาไป หลายคนต่างประสบความสำเร็จในหลายวงการ ทั้งแวดวงการเมือง การทูต ศิลปะ และการทหาร จึงเป็นเครื่องยืนยันว่าโรงเรียนแห่งนี้ยังคงหล่อหลอมชนชั้นนำรุ่นใหม่ของอินเดียอย่างไม่ขาดสาย